กำลังใจล้น แอน ทองประสม แอดมิดโรงพยาบาลเข้ารับการผ่าตัด แอน ทองประสม แอดมิดผ่าตัดครั้งแรกแฟนๆแห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทำเอาหลายคนแอบตกใจกันเบาๆไปเหมือนกัน หลังได้เห็นภาพของนางเอกซุปตาร์พ่วงตำแหน่งผู้จัดละครคนเก่ง แอน ทองประสมกับภาพนอนแอดมิดในโรงพยาบาล ซึ่งภาพดังกล่าวทางด้านแฟนหนุ่ม เอ ทินภัทรได้เป็นคนลงแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมโดยเขียนแคปชั่นไว้ว่า ชีวิตต้องมีสีสันแอนทองผ่าตัดครั้งแรกครับ ต้องบอกว่าการแอดมิดของแอน ทองประสมมีความหวานซ่อนอยู่ในโมเมนต์นั้น เพราะหวานใจคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลยทีเดียว พร้อมๆกับการเอนเตอร์เทนให้คนป่วยหัวเราะอย่างสดใสอีกด้วย
แข็งแรงเกิน เลยต้องหมอต้อง
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายมันคนละส่วน
อ๋อ เลยชวนผมมาดูแคนที่โรงพยาบาลเหรอ
กลับไปดูที่บ้านโน่นมัน
แฟนคลับหลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาอวยพรพร้อมกับส่งกำลังใจให้พี่แอนคนเก่งแข็งแรงไวๆ อย่างล้นหลามเลยทีเดียว